ความแปลกของแต่ละประเทศ ตอนที่ 11 20 โลกนี้มันเพี้ยนกว่าที่คิดประเทศแต่ละที่มีประเพณีแปลกๆแต่แม่งโคตรเท่ วันนี้เราไปดู 10 เรื่องสุด the ที่คนทั่วไปไม่รู้แต่คนพื้นที่บอกมันปกติมาก 11 ชาวอินเดียอินเดียชื่อ เด็กชายเด็กหญิง มีเป็นพันแบบ อินเดียชอบตั้งชื่อที่มีความหมายดีแบบโหดๆเช่น ผู้พิชิตทุกสิ่ง หรือน้ำท่วมแห่งโชคลาภแล้วที่ตลกคือบางบ้านตั้งชื่อแบบยาว5คำเพราะเชื่อว่าจะทำให้โชคดี แต่เวลาเรียกเล่นๆเหลือแค่หนึ่งพยางค์เช่นลูกชื่ออำนาจแห่งจักรวาลผู้ไม่แพ้ใคร แต่สุดท้ายเรียก บัน ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข 12 ไทยไทยทำใจให้ชินกับเสียงตามสาย ต่างชาติสงสัยมากเวลาเดินในซอยไทยแล้วได้ยิน ขายขนมปังจ้าฮา หรือเพลงรถพุ่มพวงเหมือนงานวัดย่อยในทุกชุมชนคนไทยชิน แต่ฝรั่งงงหนักเพราะแต่ละคันมีเพลงเปิดตัวของตัวเองเหมือนนักมวยเดินขึ้นเวทีใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข 13 ชาวบราซิลบราซิลมีวันจูบคนแปลกหน้า จริง เป็นกิจกรรมวาไรตี้ตามเมืองใหญ่คนจะมายืนถือป้ายใครอยากได้ฟรี kiss เชิญ ไม่ใช่เรื่องลามก แต่เชื่อว่าทำให้ผู้คนเปิดใจกล้าเข้าสังคมและลดความเครียด แต่คนที่ไปครั้งแรกส่วนใหญ่โดนจูบป้าๆก่อนเพื่อนใบหน้าไร้กังวล 14 ชาวโปแลนด์โปแลนด์คนดื่มซุปก่อนกินข้าวจริงจังมาก ในบ้านโปแลนด์บางที่ต้องมีซุปทุกมื้อไม่งั้นถือว่ามื้อไม่ครบแล้วซุปแต่ละบ้านสูตรลับโคตรเยอะเช่นซุปผักดองซุปเลือดเป็ดซุปเห็ดดำบางคนบอกกินซุปคือชีวิต แต่คนต่างชาติอาจคิดว่านี่คือความรักหรือคำสาปใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข 15 ชาวสวีเดนสวีเดนการเชิญวันเกิดเด็กคือเรื่องซีเรียส ที่สวีเดนถ้าจัดงานวันเกิดเด็กจะเชิญเฉพาะคนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆ และพ่อแม่ต้องยอมรับกติกา ไม่เชิญทุกคน เพื่อสอนเด็กเรื่องการเลือกเพื่อนเรียกได้ว่างานวันเกิดที่เหมือนระบบคัดตัวนักฟุตบอลใครติดโผคือ VIP ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข 16 ชาวไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ไม่มีชื่อสกุลแบบปกติ ชื่อสกุลไอร์แลนด์ไม่ได้สืบจากตระกูลแต่ใช้ชื่อพ่อหรือแม่แล้วเติม son daughter เช่นอนอร์สลูกชายของอัน เลยเกิดผลข้างเคียง สมุดโทรศัพท์ที่นั่นเรียงตามชื่อจริงไม่ใช่นามสกุลคือโคตรงงแต่ทุกคนบอกชินแล้ว 17 ชาวเอธิโอเปียเอธิโอเปีย เวลามันช้ากว่าทั่วโลก เอธิโอเปียใช้ระบบเวลา 12 ชั่วโมงแบบนับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเช่น 1 โมงเช้าตะวันขึ้นจริง ดังนั้นคนต่างชาติไปเจอ 7 โมงอาจหมายถึงบ่ายหนึ่งเรียกได้ว่าสัญญานัดเวลาเป็นศิลปะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ 3 โมง 18 คาซัคสถานคาซัคสถานชอบนำสัตว์ยัดในตู้เย็นแบบจริงจัง มีอาหารพื้นบ้านแบบเก็บเนื้อสัตว์ทั้งตัวในอุณหภูมิต่ำเพื่อกินทั้งปี เพราะภูมิอากาศโคตรหนาว บางบ้านมีชิ้นส่วนม้าและแพะเต็มตู้แช่อารมณ์เหมือน DLC เพิ่มเติมของเกมล่าสัตว์ในชีวิตจริง 19 ชาวออสเตรเลียออสเตรเลียมี นักล่ากบ กบอ้อยเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่ทำลายระบบนิเวศแบบหนักมากรัฐเลยสนับสนุนให้ประชาชนออกไปจับนี่ไม่ได้เล่นๆนะมีการแข่งขัน ใครจับได้เยอะมีรางวัลคือโคตรโหดแต่เป็นฮีโร่รักษาธรรมชาติ 20 ชาวแคนาดาแคนาดาชอบขอโทษแบบไม่รู้ตัว คนแคนาดาจะพูด sorry อัตโนมัติแม้เป็นฝ่ายถูกเช่นเดินชนเสาไฟก็ขอโทษเสาแม่งเลยใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข จนรัฐบาลต้องมีกฎหมาย ไม่ใช่การยอมรับผิดทางกฎหมาย เพราะขอโทษจนศาลงงว่าทำผิดจริงไหม สุดท้ายความแปลกของแต่ละประเทศก็แค่เรื่องที่เราไม่เคยชิน แต่คนที่นั่นอยู่ทุกวันจนมันเป็นเรื่องธรรมดาโลกมันกว้างกว่าที่เห็นในข่าวเยอะ